Ok, K-Tai Rao, lì è pro, è ho fatto. Guardi, noi mangiamo con limone, quello ti piace, foglio di cipolla o foglio di... ad cosa, tipo di... quello che ti piace, ok, ad ovvio che ti piace, però e peperoncino, no, quello che ti piace, Mentre e mettere. E pro è fatto con K-Tai Rao, natura เช้าอตูตีสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วานจะมาทําผัดไทยนะคะน้ําผัดไทยที่วานทําไปแล้วนะคะก็เก็บไว้ในนี้นะคะถึงเวลาต้องเอามาทําผัดไทยแล้วพี่โซาซาสผัดไทยโมฟาโตพี่มาวีเดียวเดโซเอโบรโยฟาเล่ผัดไทยที่ฟัมมุสอินไทยแลนด์เดตุตติกะโนชิวันอิเกรเดียนดีลาซาซาดิผัดไทยยิริโซดินุดันดี riso Questo per due persone, quando c'è il seno e toni, io lo metto nell'acqua per 10 minuti per morbido. Così, questo gamberi, come un cecchino, tu con il cuore, foglio di cipolla. È questo tufo a natulare. Io ho comprato questo. Anche questo. Reddito. Guardate. È scritto. Reddito. Questo. Anche arracchidi. Tuaca. Le uva. Succo, pochissimi mezza occhiolini anche questo di soia. Pianti di soia questo. Io ho comprato nella bottiglia così. Vadi: manciai tuomo mega pomerà! E poi cipolla. Foglio cipolla anche cipolla, la salsa di pece. วันน้ i ม่ใช้แล้วลาซ่าาดิเพซ์ใช่ io ใช้ลาซ่าซาดิโซย่าแอนค์น้ำมันนะคะ commeniamo พรีมาร์ตัดยางลาปนดลาค่ะวันใช้น้ำมันมากอบนะคะทริอุกิอิประมาณ3มช้อนโต๊ะค่ะใส่ไปเลยค่ะ แอนพอ i ชิปลล่นี่เปียเชยชิปูล,ละใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่วันนี้บานอยากจะใส่หัวหอมค่ะอยากจะเพิ่ววคมความหอมของผัดไทยค่ะวันนี้แอนอยที่ยโยบอยเม็ดแต่ลอีกามบริ พิษตัวการมรดิคอนเจอลาตุกต้นโรเชเฟรตดแม่เลยอันนี้เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะวันเอาใช้ถ้าใครได้กุ้งสดนะคะก็จะอร่อยกว่านี้นะคะที่อย่าบอกยอมเม็ดก็ได้เราทักซาดิปตายหรือจะเรียกอีกคำมรดิกีมักงำมรดิกีมั้วันจะใส่ซอสลงไปผัดกับกุ้งด้วยนะคะเพื่อมันจะได้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเอาออกมาข้างนอกนะคะม้องเต็มโป,ป,ลป,ลปล๊ะโป๊ะกูสแล้วก็หน่อยหอยยามีกัมเบรตเม็ดยามอัดอัดปาเอ,เอาเครื่องค่ะแล้วเราก็จะใช้รวยหน้านะคะเห็แนแล้ว้องอัดอัดปากกูสิ เด uh ี๋ยวมาเรอยๆแล้ก็เร่มทก้งุ้งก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 ุงกุ้งกุ้งกุ้งก้วกุ้งกกุ้งกุ้งกุ้งกุกุ้งก้งกุ้งกุงนุ้งกุ้งกุงกุงกุ้งกุ้งงกุ้งก้้ง ทำให้เส้นมันนุ่มก่อนนะคะเฟมอมโด้อิริโซดีโนเดินเห็นไหมคะเริ่มนุ่มแล้วคะ่ะคอมิจามโม่มโด น o อยเม็ดยา o ม a s ละซ a สดีป t a ตายด้วยอุกยายประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะแล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะคะเอ็กโคยาโมกซิเห็นสคะสีสันแล้วเดีดซอสนอยเม็ดยาหมเลวพอใส่ไข่คะ่ะทีนี้เปด้วยเพอร์โซนไข่สองฟองค่ะ สำหรับสองท่านนะคะมีเปียกไข่ลงไปด้วยปึ๊บ แล้วก so, ็ผมก็อยากเอามันมาใส่ในตู้เย็นก็จะไอ้รับประมาอนได้มันที ma dimenticate oggi io non ce l'ho, secchi i gambrino, piccoli, piccoli, io non ce l'ho. E il zucchero, Arachidi due uccchiaini. Qui sog gemoio. Gemoio, visto. Tu moka. Sai, non fai lời. La salsa di pece o la salsa di soia. Mari, adesso qui bene. Miggiamo. วันเน้นผักนะคะแล้นวันนี้เยาเม็ดยำอีกัมบริโภคคุชินาตุปีมาใส่กุ้งค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะที่เราทำเสร็จไว้นะคะเม็ดยม นะคะแบบต่างแดนอันไหนที่ใช้แทนกันได้ก็ใช้เลยนะคะมุทิโมเพายอดิชีโปรหรอวิสเอาชาเรลิคนอนแทยพยายามกตุติอิกเกรเดียนดีบรอนดิไอฝาเชลิเพื่อคุชชินาเถ้าเราเตรียมของทุกอย่างเรียบร้อยนะคะมันก็ง่ายในการทำอาหาระค่ะเราไม่มีใบ ขึ้นช่ายใช่ปะใบขึ้นช่ายเราก็ใช้ใบหอมหอมแทนค่ะทุกคนสัดปะายกุโมโซการ์ติเฟอโซโดเคเดรมี่คนอิตาเลียนถามมันเยอะมากเลยค่ะการทำผัดไทยเขาชอบมากๆเลย วัวไควุ่นนะคะจะชอบมากๆกนเลยค่ะเมนูนี้ว,วด,ดาจจบบด,ดิ้งเสจามโคสัมังครับเป็นเมนตรเดรนเดรนคอรัสออทิมอดูค่ะทุกคนพี่น้องอร่อยมากๆเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะคิวยามโมโกเมนดกบาสตะกุสิ bronda questo c'è la piaceva tanto. Eh, buonissimo, buonissimo. Eh, ah, è. vediamo, stai mortali la mortalità chiudi questo momento, Ecco questo riso, con salsiccia, Qualcuno non aspetta il comando, Questo manca non quando vuoi piccante metti il peperoncino. No, c'è già, mm. ma essere così. Ah, perché io non metto il peperoncino, c'è, sì. ถูกอ่ะด้วยซิ e ันเป็นสปาเก็ตตอ้ว่อะอืมผมก็ไม่ทน่น้อยมากจ้าคุณไทยบอกอถ้าดูวิดีโอนี้อกเกล่าต้องอิจฉาแน่ๆอร,นอร่อยมากๆคุณยาบอกนี่นะค่ะวันกับคุณยาทานผัดไทยพอลูกนะคะก็ทานข้าวแบบไส้กรอกนะคะข้าผัดไส้กรอก Okay โอเคค่ะทุกคนค่ะขอบคุณย่าชอบมากๆเลยบบนาเปติโตโคเม่ตุเซนดีตโคเมโดเชโคเมอิลสปาเกตตี้ดีอิตาเลียเนาะ no no ผิ่มมบิ้นผิ่มมบิ้นคุณยา่าว่านุม่มเส้นนุ่มกว่าเส้นสปาเกตตีของแกอีกไปแล้วค่ะทุกคนค่ะขอเวลาทานนะคะเช้าตุตี้ชีวิตเทมปุโรสิ่ววิดีโอคุณย่าชอบค่ะเจ่าก็ชอบทุกคนก็ชอบสวัสดีค่ะ ไปอะไรจนทมาำสุดท mm ้ายเมนยคนบโญนิสิมวันจัดการบุ้งเยี่ยงอ่ะพี่ดิปตุดตัวเกย์เยียงเดียนตุดตัวสมคนไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ